สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบเจอกันอีกแล้วครับ ก็ ไถสวนจะปลูกอ้อยครับผม ก็รถไถฟอร์ดผ่านสามครับ ดินมันไม่มีความชื้น ตรงนี้ก็ได้ สูบน้ำครับใส่ มีความชื้นแล้วก็ไถได้ จะมีแปลงนี้แล้วก็แปลง ฝั่งตรงข้ามครับ ประมาณรวมกับประมาณสี่ไร่ครับผม ส่วนตัวนี้อ้อย ก็รอตัดครับมัน หญ้าจะเยอะหน่อยครับ ถือว่าวันนี้ก็จะตัดพันธุ์อ้อยเตรียมปลูกครับผม ช่วงนี้ก็ ลมแรงหน่อยครับ จะประมาณนี้ครับ ไถรอบก่อนมันดินแห้งครับไถไม่ลงครับ ก็ได้เจ้าฟอร์ดคันนี้ครับ กำลังเหลือๆครับ เก่า แต่แรง เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะตัดอ้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็ได้เริ่มทำการไถต่อแล้วครับผม รถแรงครับ นี่ผ่านสามครับ เดี๋ยวขอไปตัดอ้อยก่อนนะครับผม อันนี้ก็ไถไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เสร็จนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะมาตัดอ้อยแล้วนะครับ เอาเคลียร์ทางครับรถรถไถเล็กครับผม หญ้ามันรกครับ จัดการหน่อย มีทางรถเข้าออกครับ นี่ก็เป็นสวนกล้วยครับก็ ปลูกไว้นานแล้ว กำลังเคลียร์เส้นทางครับ ตัดข้างในนู่น นี่จะเป็นอ้อยยอดนะครับ เพิ่งปลูก เมื่อปลายปีก่อน ตัวนี้จะเป็นอ้อย มันจะเป็นตอที่สองแล้วครับ ที่สาม ทีนี้ก็แดดนะครับ แต่ก็ยังมีเมฆอยู่ เดี๋ยวขอตัวไปตัดอ้อยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ